หมู่บ้านอันนี้หมู่สี่ใช่ไหม หมู่สี่กี่คนครับกี่ครัวเรือน สี่ร้อย โอเคตามตามนั้น โอเคมา
เตรียมพร้อมนะครับ ทุกคนตรวจสอบดีๆนะครับ บัตรอย่าหายนะครับ มีบัตรถึงมีสิทธิ์ ถ้าไม่มีบัตรนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ เราแจกโดยการผ่านผ่านการยืนยันจากผู้หลังจากนี้นะ หลังจากไหนพี่หลังจากนี้นะ
ตบมือผมไม่ให้นะผมมองอยู่นะใครไม่ตบมือผมไม่ให้นะ อะไรเสียหมดเลย อันบ้านนี้ผมให้สองพันแต่ที่อื่นอ่ะผมก็ถือว่าโอเคขอมาผมให้ครอบครัวละพันแต่บ้านที่ผมให้สองพันอย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะรู้ไหม
เตรียมปากกามาเลย
เตรียม
เตรียมปากกามาเลย
ถ่ายรูปนะครับอย่าเพิ่งถ่ายนะครับ รับรับก่อนนะครับอากาศมันร้อนนะครับ
อ้าว
ใจเย็นๆได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ไม่ต้องแตกแถว
ตัวเล็ก
ไม่มีไม่มีออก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 พาออกไปเลยครับ
เขาไม่เข้าใจอ่ะเนาะ
มาค่ะตอนตอนแปดโมงเรามาแล้วทางโรงเรียนมาคัดกรองได้ระดับหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะไปอยู่ร่มๆก่อนเดี๋ยวลุงบินให้ค่าขนมลูก
ครับยินดีด้วยนะครับ
อ๋อช่วยกันลูกช่วยกันเลยไหวไหม
ยกถืออย่างนี้ครับ อ่าถือกล่องนี้ เดี๋ยวจะได้เก็บเงินนะครับ เก็บเงินก่อนเดินมาเดินมาถือกล่องนี้ถือกล่องนี้ เราได้ยก
อ่า นี่เลย อย่างนี้เลย
อ่า เดี๋ยวข้าวสารจะได้วางง่ายๆนะครับ
ที่หมู่สี่บ้านท่าสาปนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยะลาวันนี้วันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่นำโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ นะครับเป็นตัวแทนคนไทย นะครับนำกำลังใจสิ่งของ และความช่วยเหลือมอบให้กับประชาชนที่นี่นะครับ เราเห็นรอยยิ้มของแต่ละคนนะครับที่ ออกมาจากด้านใน มามาเดินไปรับของต่อเลยครับ มาเดินข้างหน้าไปรับของต่อเลย อ่ามาเดินค่อยๆนะค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินเดินตามมาค่อยๆครับ อ่าตามแถวค่อยๆไปเลยครับ